เริ่มเลยแล้วกันครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับในบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ ผมจะพาทุกท่านมาพบกับรถที่หลายๆคนได้ถามเข้ามา inbox เข้ามาเยอะแยะเลยครับ วันนี้ก็เลยจะมาไลฟ์สดพาทุกท่านชมสภาพจริงๆของรถที่ทุกคนถามหาอยู่นะครับ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการไลฟ์ ให้ดูสภาพนะครับ รถที่นำมาวันนี้นะครับก็มี เป็นรถยอดนิยมนะครับ Toyota Revo 4 ประตูออโต้นะครับ ทั้ง2รุ่นนี้เลย เป็นตัวกระบะ4ประตูออโต้ยกสูงนะครับผม ใหม่ๆกิ๊บๆเลยครับ ไม่น้อยทั้งคู่เลยนะครับ ลองชมกันก่อนได้ ขอชม Isuzu ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ชมหลังจากที่พาชม Rocco แล้วก็ Revo 2คันนี้นะครับผม ผู้ชมเริ่มเข้ามาแล้ว เดี๋ยวรอท่านผู้ชมก่อนนะครับผม เดี๋ยวระหว่างนี้ให้พาชมสภาพก่อนนะครับ เป็นไงครับโอ้โหใหม่มาก รถเท่มากครับคันนี้ เดี๋ยวผมอธิบายรถคันนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 2.0G Rocco นะครับ เป็น Rocco แท้จากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ว่า Minor Change แล้วก่อนที่จะ Change ล่าสุด เป็นตัวที่ได้ใส่ล้อแม็กมา เหมือนตัว 2.8 เลยนะครับ อันนี้ตัวแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับ ล้อก็เป็น 265/60 R18 นะครับผม ใหม่กิฟเลยคันนี้ ความแตกต่างนะครับสำหรับตัว Rocco นะครับ หลายๆท่านก็คงจะรู้สเปคอยู่แล้ว ตัวนี้นะครับมี ไฟ daylight นะครับ ที่แบบว่าออกแบบมาโดยเฉพาะเป็นไฟลูกแก้วข้างในนะครับ ตัว G จะได้ option แบบว่าเป็นไฟลูกแก้ว แล้วก็ความแตกต่างที่มาเป็นตัว Rocco ก็คือกระจังหน้าเนี่ยครับ จะตกแต่งด้วยสีดำ ดำเทาเนี่ยนะครับ พร้อมกับชุดไฟตัดหมอก ถ้าเป็นตัวปกตินะครับ ก็จะเป็นโครเมียมเงาๆนะครับ แต่ตัวนี้เพิ่มความโดดเด่นด้วยสีดำนะครับ แต่งลายสีดำพอเป็นรถสีขาวแล้วเนี่ยเข้ากันอย่างมากเลยครับ ทุกอย่างดูสปอร์ตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดซุ้มล้อนะครับที่ตกแต่งด้วยสีดำหรือว่า กรอบไฟ หูช้างเนี่ยนะครับก็ตกแต่งด้วยสีดำ ชุดแต่งต่างๆนะครับแท้จากโรงงานเลยครับมือจับนะครับจะแตกต่างจากรุ่นปกติ ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆก่อนนะครับ ของสภาพรถคันนี้ทางร้านกล้าการันตีเลยนะครับว่าไม่เคยโดนชนมาก่อน ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักมาก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้น้องเขาพาดูจะๆกันเลย ที่กล้าการันตีเนี่ยนะครับเพราะว่าสภาพรถตรงอย่างที่แจ้งจริงๆนะครับ สำหรับ Rocco นะครับจะ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ ในด้านหลังของ Rocco จะแตกต่างจากรุ่นปกติตรงที่บันไดด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีรมดำนะครับโครเมียมรมดำมีสติกเกอร์ Rocco บ่งบอกถึงความเป็น Rocco นะครับแล้วก็ roll bar หลัง อันเนี้ยบอกได้เลยครับพอมีขึ้นมาแล้วเนี่ยเพิ่มความเท่อย่างเห็นได้ชัดเลย เราจะดูยังไงนะครับว่ารถคันนี้มีอุบัติเหตุมาหรือเปล่าหรือว่าโดนชนอะไรมาหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาดูข้างหลังนะครับในส่วนของกระบะด้านหลัง เนี่ยนะครับ พาดูหัวน็อตต่างๆโอ้โหบอกได้เลยว่ามันเดิมจริงๆนะฮะ รอยอาร์ครอยอะไรต่างๆมันยังเหมือนรถใหม่เลยครับ ถ้าพูดถึงรถกระบะเนาะมันก็จะมีการแบบใช้งานบรรทุกของอะไรปกตินะครับ แต่คันนี้บอกได้เลยว่า เจ้าของเดิมแทบไม่เคยบรรทุกอะไรเลยด้วยซ้ำนะฮะ ถือว่าเป็นรถที่ใช้ถนอมจริงๆนะครับ ริ้วรอยเนี่ยมันน้อยมากเลยครับแล้วสีครับ เคาะดูยังเดิมๆอยู่เลยไม่ได้มีการแบบว่าทำสีหรือตกแต่งมาเนี่ยครับสีโป่งทั้งคันเลยครับ สภาพนี้บอกเลยหายาก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาดูข้างในนะครับเดี๋ยวผมพาเปิดประตูเข้าไปดูข้างในน้องตามมาเลยครับ เนี่ยครับสิ่งที่ Rocco แตกต่างและโดดเด่นขึ้นมาคือการประดับนะครับข้างในจะประดับด้วยสีดำเงา ลายไม้สีดำเงาแบบสปอร์ตนะครับ พวงมาลัยสำหรับคันนี้ครับบอกเลยว่า มันรถใหม่นะครับมันยัง feeling ในการจับก็คือยังใหม่อยู่เลยฮะ เบาะนะครับสำหรับตัว G หรือตัว Rocco นะครับ ก็จะตกแต่งด้วย เบาะหนัง เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู เป็นเบาะหนังนะครับผม แบบเบาะหนังเจาะรูระบายอากาศนะครับแล้วก็เดินด้ายสีขาว หนังตัวนี้บอกเลย มันยังไม่ช้ำเลยครับ สำหรับรถวิ่งน้อยจริงๆมันตรงสภาพใหม่มากๆคันนี้ วิ่งน้อยจริงๆครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าที่ทักมาถามนะครับทำไมรถวิ่งน้อยจังก็คือ มันยังใหม่อะครับมันก็วิ่งน้อยจริงๆอะ ให้ดูใหม่เมื่อกี้ 14,000 นะครับ ถือว่าใช้ถนอมมากๆเดี๋ยวพามาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังของรถคันนี้ ถามว่าเป็นรถกระบะแล้วจะนั่งสบายหรือเปล่าผมบอกได้เลยว่ามันนั่งสบายมากๆคันนี้ เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูเลยดีกว่า นี่นะครับ ผมนี่สูง 175 นะครับพอนั่งไปแล้ว ทั้ง legroom และ headroom ยังมีความโปร่งสามารถแบบว่า พิงเอนได้สบายและยังอำนวยความสะดวกด้วยการมีแอร์หลังเนี่ยครับ แอร์โตโยต้าเนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่ายังไงคือแบบว่ามันฉ่ำอยู่แล้วพอเปิดปุ๊บอ่ะโอ้โห ลมเย็นตีเข้าหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์หน้าหรือแอร์หลังเนี่ยมัน สดชื่นอยู่แล้วครับสมมุติว่าขับรถไปร้อนๆผู้โดยสารขึ้นมาปุ๊บ เปิดแอร์เนี่ยยังไงก็ฉ่ำแน่นอนครับเพราะว่าด้วยความที่แบรนด์โตโยต้าเนี่ยเขาคุ้นเคยกับสภาพอากาศของทวีปเอเชียนะครับ มันจะทำให้แบบว่าเขาออกแบบมาเพื่อคนเอเชียอย่างพวกเราได้ดีนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูลองซูมดูสภาพเบาะนะฮะ สภาพเบาะเนี่ยมันไม่ช้ำเลยครับ ความพิเศษของรุ่นนี้นะฮะก็คือ อีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับห้องโดยสารที่ทำแล้วออกมาดูดีนะครับก็คือฝ้าเพดานและอุปกรณ์ต่างๆข้างในครับ ได้ตกแต่งเป็นสีดำนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ ทุกครั้งที่ไปขับนะครับรู้สึกว่ามันสปอร์ตยังเห็นได้ชัดเลย หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอมี navigator นะครับแล้วก็พร้อมกับวิทยุต่อบลูทูธได้ โหมดการขับขี่คันนี้นะครับ ก็ยังจะมีโหมด Eco Mode และ Power Mode อีก ให้ทุกคนได้ขับกัน Power Mode ตัวนี้เครื่องยนต์ 2GD บอกเลยว่าขับแล้วพุ่งแน่นอน ใครที่เคยขับ Toyota เนี่ยพุ่งสุดๆ ไม่แพ้ 2.8 เลยครับ การจูนเครื่องยนต์มา 150 แรงม้าเนี่ยบอกเลยว่าเหลือเฟือมากๆ สำหรับผู้ขับขี่นะครับ เราก็ยังอำนวยความสะดวกด้วยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้า คนขับเราก็เวลาขับไปเราอยากจะเอนอยากจะอะไรเงี้ยสบายครับ ใช้ระบบไฟฟ้าให้เป็นประโยชน์เลื่อนหน้าเลื่อนหลังหรือปรับขึ้นปรับลงเนี่ย ประมาณ 8 ทิศทางได้ฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องยนต์เลยดีกว่า ห้องเครื่องนะครับ คือหัวใจสำคัญของรถยนต์นะครับ เราจะรู้ได้เลย ถ้าเกิดเปิดมาเนี่ยรถคันนี้ใหม่จริงหรือเปล่า หรือว่าเคยมีอุบัติเหตุมาหรือเปล่า เดี๋ยวผมพามาดูกันเลยนะครับ เปิดให้ดูแล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ Rocco ปี 2019 นะครับ สภาพเครื่องยนต์เนี่ย เดี๋ยวให้ทุกท่านลองดูแล้วก็ตัดสินใจกันดูนะครับ หัวน็อตนะครับ ให้น้องพาดู สิ่งที่หลายๆคนกังวลเกี่ยวกับรถมือสองนะครับ อาจจะเป็นเรื่องสภาพใช่ไหม แต่ไม่ต้องห่วงครับ ร้านเราการันตีสภาพทุกคัน คันนี้อีกเช่นเคยครับ คันนี้ก็ สภาพที่เราการันตีเนี่ย มันตรงจริงๆ มันใหม่จริงๆนะฮะ สติกเกอร์ตรงนี้ยังไม่ได้ลอกเลย แล้วหัวน็อตดูสิครับ มันเดิมจากโรงงานมันยังไม่มีการไขการถอดดูเลย ดูคานหน้าก็ได้ครับ ถ้ารถโดนอุบัติเหตุมา มันต้องแบบมีรอยการพ่นการแงะดูแล้ว มาบ้างแล้ว อันนี้แบบไม่มีริ้วรอยนิดเดียวเลยครับ ริ้วรอยแม้แต่นิดน้อยนิดเดียวก็ไม่มีครับริ้วรอยเล็กน้อยก็ยังไม่มี เห็นไหมพอ อันนี้เปิดไฟออโต้นะ พอไฟเขาเปิดแล้วดูเท่มากๆเลยนะครับ ด้วยดีไซน์นะครับ อันนี้เขาเลียนแบบมาจากทาโคม่า เป็นรถโตโยต้ากระบะที่แบบว่าขายอยู่ในทวีปยุโรปและอเมริกา จะได้หน้าแบบดุดัน บวกกับการแต่งแบบ Rocco อีกนะครับ รมดำแล้วก็สีดำตัดกันกับสีขาว โอ้โห หล่อมากๆเลยครับ ท่านใดดูอยู่อยากสอบถามข้อมูลอะไรเข้ามานะครับ inbox มาได้หรือแชทมาได้เลยครับ จะได้ตอบข้อมูลให้ฟังนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ได้ดูสภาพไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ซึ่งเป็น Toyota 4 ประตูออโต้เหมือนกันนะครับ หลายคนก็ถามคันนี้มาเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับก็คือ Toyota Hilux Revo 4 ประตูออโต้นะครับตัว Prerunner ยกสูง ไมล์น้อยจัดเหมือนกันรถสวยจัดเหมือนกัน ตัวนี้หายากนะครับ ถ้าในท้องตลาดนะครับส่วนมากก็จะขายเป็นแบบว่า รถเก่ากว่านี้หรือว่า เป็นเกียร์กระปุกอันนี้เราได้ออโต้มาเลยนะครับออโต้สีขาวและไมล์น้อยขนาดเนี้ย มันหายากมากเลยครับ มาถึงด้านหลังนะเดี๋ยวผมลองเปิด กระบะให้ดู คันนี้ก็ไม่เอี่ยมเหมือนกันนะครับ บอกได้เลยนี่หัวน็อตต่างๆยังเดิมหมด ผมคิดว่ายังไม่เคยทำสีอะไรมาเลยด้วยซ้ำนะครับรถใหม่ขนาดนี้ อ๋อราคาเหรอครับคุณลูกค้าครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo 4 ประตู Prerunner ยกสูงออโต้ตัว E Plus นะครับเราจัดโปรโมชั่นนะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่669ลูกค้าจัดไฟแนนซ์สามารถจัดได้เต็มเลยนะครับ ใช้เงินน้อยออกรถได้ด้วยนะครับผม สนใจรายละเอียดก็สามารถ inbox เข้ามาถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่669นะครับเดี๋ยวผมพาชมรถกันต่อเลยนะครับ สีขาวเนี่ยแหละครับ สียอดนิยม รถสะอาดมากครับคันนี้ ด้วยความที่ยังใหม่อยู่นะฮะมัน หาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ ได้รถใหม่ๆไปใช้สักคันหนึ่งเนี่ยถือว่าโคตรคุ้มเลย ราคาเนี่ยห่างจากป้ายแดงมาประมาณ 20% 30% เหมือนมีคนมาดาวให้เราไปแล้วอะครับ กับได้สภาพรถที่ใหม่มากๆนะครับ คันนี้ ของร้านเรานะครับ ตัว E Plus พิเศษตรงที่มาพร้อมเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะครับ ได้เป็น4ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ สภาพใหม่เอี่ยมมากๆเลขไมล์วิ่งน้อยเพียงแค่ 20,000 กิโลนะครับผม สวยไม่ต่างกันเลยนะฮะ อันนี้ได้เป็นหน้าจอตัวใหม่นะครับมีกล้องถอยหลังด้วย ลูกค้าสนใจนะครับทักมาสอบถามได้หรือว่าพิมพ์อยากให้ผมพาไปดูตัวไหนนะครับพิมพ์แชทเข้ามาแต่สำหรับวันนี้นะครับที่ผมพามาชม2คันเนี่ยเพราะว่ามีลูกค้าถามเข้ามาเยอะแยะมากเลยสำหรับ Rocco หรือ Revo ที่เป็น4ประตูออโต้เนี่ยครับ จัดได้ว่าเป็นรถที่ยอดนิยมสำหรับคนไทยเหมือนกันนะครับด้วยความที่เป็นรถกระบะเราจะบรรทุกของก็ได้หรือว่าบรรทุกคนก็ได้ และแน่นอนว่ามันไม่ได้แบบว่าแย่ไปทางใดทางหนึ่งบรรทุกคนก็ดีครับ4ประตูกว้างขวางแถมบรรทุกของข้างหลังก็ยังมีพละกำลังเหลือเฟืออีก เป็นตัวยกสูงเนี่ยขับดีมากๆทัศนวิสัยกว้าง ขับลุยออกต่างจังหวัดสบายครับผม อ๋อลูกค้าขอดูไททันแคปยกสูง GLS นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวพอเราเสร็จคันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะ แวะพาไปให้ลูกค้าดูนะครับ เดี๋ยวชมคันนี้ก่อนนะครับผม ระบบที่มีมาให้นะครับ ก็จะเป็น กระจกไฟฟ้า4บานนะครับผม แอร์คันนี้ก็ฉ่ำเหมือนกันนะฮะ Revo บอกแล้วโตโยต้าแอร์นี่เปิดมาลมเย็นตีเข้าหน้าเลยครับ สภาพใหม่เอี่ยมจริงๆนะครับ พาดูน็อตดูอะไรนี่แบบโอ้โหบอกเลยว่ามันไม่มีขยับสักนิดเลยอะ รถมันใหม่มากๆ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องนะครับผม คันนี้ก็ไม่แพ้กัน รถร้านผมนะครับบอกได้เลยว่าหลับตาจิ้มยังได้เลยเพราะว่าช่างเราอะ เลือกมาให้หมดแล้ว เรามีทีมงานตรวจสอบคุณภาพรถที่มีคุณภาพนะครับ เราตรวจสอบมาอย่างดีเยี่ยมแล้ว ถ้าเกิดของไม่ดีเนี่ยไม่กล้าเอามาขายเลยนะครับ จะคัดแต่ของดีๆมาขายลูกค้าได้ไปเนี่ยยังไงก็ไม่ผิดหวังแน่นอน เครื่องยนต์ก็เป็นตัว 2GD เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ขับสนุกมากๆเลย ขับแบบเหยียบพุ่งเอาพุ่งเอาอ่ะ หรือจะมี Eco Mode ที่ขับแล้วแบบประหยัดน้ำมันในเมืองก็มีนะครับ คันนี้ก็ยังมีเหมือนกัน เนี่ยนะครับ หัวน็อตทุกอย่างเดิมหมด ฝากระโปรง ยังไม่เคยทำสีเลยครับ รถใหม่มาก ใช้แบบถนอมถนอมเลยครับ เจ้าของเก่าเนี่ย mark up ทุกอย่างยังเดิมหมดนะครับ ตัวนี้ก็หล่ออีกเหมือนกันนะครับ ด้วยการที่เป็นตัว E Plus นะครับ ยังได้ไฟที่แบบว่าเป็นออปชั่นท็อปแล้วนะฮะ ไฟที่แบบว่าไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟลูกแก้วตัวเนี้ยตัวหล่อของเขาเลยนะครับสำหรับโฉมที่เป็นหน้าทาโคม่าเนี่ย พอบวกกับไฟที่เป็นดีไซน์นี้แล้ว มันลงตัวอย่างมากเลยนะฮะ ดูสิครับ ขับไปไหนก็หล่อครับ อันเนี้ยยิ่งเป็นตัวยกสูงอีก โอ้โห ดูเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมบอกราคาสำหรับ2คันนี้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัว 4 ประตู E Plus ยกสูงออโต้นะครับ เป็นตัวที่เรียกได้ว่าหายากมากในตลาดนะครับ น้อยคนที่ขับและจะเอามาปล่อยเป็นมือสองนะครับผมสำหรับคันนี้เราได้มา แล้วเราขอปล่อยต่อในราคา 669 เท่านั้นนะครับ 669 ราคาโปรโมชั่นไฟแนนซ์นะครับ จัดได้เต็มผ่อนยาวได้ อยากได้แบบไหนรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย พวกเกี่ยวกับรถแชทเข้ามาเลยครับ ทักเข้ามาถามได้ หรือจะเป็นอีกคันหนึ่งที่รีวิวก่อนหน้านี้ตัวนี้นะครับ ออกห้างนะครับ 999 บวกกับสีขาวมุกพิเศษ เพิ่มอีก 20,000 บาท เป็นล้านโผนะครับ คันนี้วิ่งเพียงแค่ 14,000 กิโล วิ่งน้อยมากๆครับ แล้วบวกกับเมื่อกี้พาชมสภาพ มันคือรถป้ายแดงชัดๆบอกเลย คันนี้ 779 เท่านั้น ไม่แพงครับ 779 แถมได้รถใหม่ขนาดเนี้ยผมกล้าบอกได้เลยว่ามันใหม่มากๆ อยากให้ลูกค้าลองมาชมดู มันไม่งั้นผมไม่กล้ามาไลฟ์ให้ดูขนาดนี้หรอกครับ ว่าคือมันใหม่จริง ๆ ครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะจากกันไป ขอย้ำอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ที่ลงนะครับ เราดูย้อนหลังได้ผมได้พาดูสภาพไปแล้ว Rocco กับตัว E Plus 4 ประตูออโต้นะครับ เป็นสีขาวมุกทั้งคู่ ตัวนี้นะครับออกห้างนะครับ แพงกว่าปกตินะครับผมเพิ่มอีก 20,000 ได้สีขาว และแถมยังเป็นตัวพิเศษตรงที่ว่าไมล์น้อยมากๆ แล้วก็รถใหม่มากๆนะครับ ยังไงนะครับ อยากให้ลูกค้าที่สนใจได้ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียด เรามีทีมงานคอยตอบนะครับมีทีมแอดมินคอยตอบคำถามลูกค้าทุกท่านอยู่หรือจะโทรมาก็ได้นะครับก็จะมีเบอร์ของร้านจะมีคนคอยให้คำตอบ กับลูกค้านะครับลูกค้าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร อยากออกรถมาปรึกษาเราได้เลยนะครับผมเรามีทีมงานคอยแนะนำคอยชี้แนะปัญหาให้ลูกค้าอยู่นะครับเราพยายามช่วยเต็มที่ให้ลูกค้าได้รับรถที่ถูกใจไปนะครับ รับรถไปได้ใช้อย่างเต็มที่แล้วว่าเป็นรถใหม่ๆที่เราได้คัดมานะครับร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่รามคำแหง133นะครับปากซอยรามคำแหง133อยู่บนถนนรามคำแหงนะครับสังเกตนะครับ จะมีตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ยเลยครับ เราจะอยู่ถัดจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์มานะครับ พอขับมานะครับเจอป้ายปากซอยรามคำแหง133เนี่ยแหละร้านเราจะตั้งอยู่ตรงนี้แหละครับสังเกตนะครับจะมีแม่มณีตัวใหญ่ๆตั้งอยู่นะครับ นี่นะครับ จุดเด่นของร้านเราแล้วก็มีป้ายชื่อร้านบอกอยู่ข้างบนนะครับผม โอเคครับ สำหรับลูกค้าที่อยากชมรถคันจริงนะครับหากดูวิดีโอแล้วยังสงสัยอยู่ ท้าให้มาชมรถคันจริงเลยว่าสวยตรงสภาพหรือเปล่า นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับยังไงขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามและรับชมในวันนี้ได้ให้ความสนใจในวันนี้นะครับยังไงผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ